ท่านใดที่ต้องการพระนะคะ วัดใดที่ขาดพระที่ทุรกันดารในที่ที่ไม่มีพระให้แจ้งแม่ตะวันมานะคะ แจ้งเอาไว้เลย หรือว่าทักเข้ามาใน ข้อความนะคะ เข้ามาได้เลย บอกว่าต้องการพระชื่อบอกชื่อวัดแล้วก็บอกเบอร์ผู้ติดต่อมาค่ะนะคะ เราจะได้คุยกันนะคะ แม่ตะวันยินดีไปตามวัดที่ทุรกันดารจริงๆ ไม่มีพระจริงๆ นี่พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็สามารถนำไปได้นะคะ พระอาจารย์ลอหรือว่าหลวงพ่อลอค่ะ หรือว่าพระครู นะคะที่ท่านเป็นเจ้าคณะตำบลนะคะ ของฝั่งนี้ก็จะได้จัดไปหาให้ ท่านคือท่านพระครูปทุมธรรมาธรรมธาดานะคะ เป็นเจ้าอาวาสวัดคลองขุดนะคะ หรือว่าวัดโพนิ่มนี้นะคะ ที่นี่เรียกว่าวัดโพนิ่มนะแม่ตะวันจะเรียกว่าวัดโพนิ่มนะคะเอ่อเป็นเจ้าคณะตำบลเชียงรากใหญ่เชียงรากน้อยนะคะ ท่านก็จะอยู่ที่นี่ ก็ท่านให้แม่ตะวันมาตลอดนะคะพวกนี้นะคะเนี่ยองค์ดำๆนี่แม่ตะวันจะต้องไปทำใหม่ แล้วก็เป็นสีสภาพนี้ค่ะ ถึงจะนำไปถวายต่อได้นะคะ องค์ดำนี้อย่าตกใจนะ เป็นพระที่เก่าแก่มากออกมาจากโบสถ์นะคะ ออกมาจากโบสถ์ดังนั้น ขอให้ทุกคน ติดต่อมา ส่วนนี้เป็นภาพจำลองบริเวณวัดทั้งหมดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ตะวันยินดีที่จะนำไปบางคน เนี่ยค่ะ ที่มีพระอย่างเงี้ยแล้วเขาเขียนคำว่าอุทิศให้คุณพ่อสำราญคุณแม่ อย่างเงี้ยไม่เอาเนี่ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เขาทำบุญมา เราไปกราบเขายิ่งได้บุญเขาจะมีชื่อใครก็ตามเถอะค่ะ นะเราอย่าไปยึดติดตรงนั้นนะ ยึดติดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นตัวแทนของพระองค์ เราได้กราบไหว้พระองค์ อ่าเป็นการประหยัดไปในตัวมีผู้ให้เราก็ต้องเป็นผู้รับที่ดีนะคะ ยินดีนะคะ ติดต่อมานะ